มาไหม ตาย รอ รอ ตาย มาเนี่ย ตาย ตาย ไฮไลท์ โอ้โห สวัสดีชาว PUBG ทุกๆท่านกันเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ ส่วนพี่สบายดีนะครับผม และในคลิปคลิปนี้เราเรามาเล่น PUBG เปิดประสบการณ์ในการเล่น PUBG บนคอมนะครับผม เราก็เล่นได้นานแล้วแหละแต่ เขาเรียกอะไรไม่ได้เล่นมาปีนึงแล้วนะครับผมนี่ เราก็อยู่ใน arcade กันแล้วกันนะครับผมก่อนที่เราจะวอร์มมือวอร์มมือไง ไม่โดนเลย โอ้ นี่นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม PUBG นะครับนอนเออ อ่ามาครับรอก่อนเด้อมาครับรอก่อนเด้อ มา เราก็จะเล่น PUBG ใช่ไหม ทำไมพี่ถึงปรับกราฟิกต่ำใช่ไหมครับผมหนึ่งมันกินสเปค สองเลยนะครับผมเขาแนะนำปรับเป็นโหมดต่ำกันใช่นะครับผม มันจะมองศัตรูได้ง่ายนะครับผมที่เขาพูดมากันนะ ไม่ไม่โอ้ยตาย มาใหม่พี่เลยนะนอนอืมพี่ไม่ได้คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะครับ นอนทำคลิปไม่ทัน อืมนี่ไงนี่ไง เฮ้ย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 เสียงอะไรอ่ะ โอเคหายไปแล้วเราเล่นแบบ Red Dot ดีกว่า อะไรรีเฟกเองสู้พี่ไม่ได้หรอกน้อง รีเฟกเองสู้พี่ไม่ได้หรอก ไป พี่ก็ไม่ได้ตึงอะไรนะแต่พี่ก็พอตัวนะรหัสพี่ก็โดนแบนไปเมื่อวานนะ ไอ้แฮกเกอร์มันแฮกเข้ารหัสพี่เว้ย แล้วกูโดนแบนเมื่อวานโอ้เสียใจเลยอันนี้เล่นรหัสใหม่เนี่ยไม่มี skin อะไรเลย ไม่มีอะไรเลยโบเบ๋อืม แปลกกันดิพี่มาเกมนี้แปลกงงกันพี่ก็งงเหมือนกันกูมาได้ไง โอ้มันสายเกิน ชุดพรางว่ะเอ้ยมาตกใจ ใส่คูณหกเข้าไป
Oh no!
อืมอืออือไปแล้ว ว้ายกูจะตายเอาเรื่องนี้ นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไป ตายโอ้โหแพ้ว่ะตาแรกอีกหกแต้มมันก็ชนะมันเลยไม่เป็นไรเราอีกตานี่ตานี้ดีกว่าว่ามันจะ สุดยอดแค่ไหนว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเสียงคีย์บอร์ดพี่ก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่รู้เป็นไรนะครับผมก็บูสวิตอะเนาะอือ มา น้องๆต้องดูพี่ในทุกเกมเว้ยถ้าน้องๆ เอฟ ซี พี่จริง ใช่เฮ้ย โอ้ย โอ้โหโผล่โผล่แป๊บเดียวตายว่ะ จริงเลยโผล่แป๊บเดียวตาย มันแม่นเกิน โอ้ย scope red dot ดีกว่าวะ โอ้ย ถอยก้อนถอยก้อน ลุกให้กูดิไอ้ไก่ อ้าว โอ้โหเกือบตาย มาไหม ตาย รอรอ ตาย มาเนี่ย ตาย ตายไฮไลท์โอ้โห save เลย ดีอย่าดี มาไก่ อืม เหมือนซ้ายมาซ้ายมา โอ้โหไม่โดน เสียงปืนโคตรบุ่นอะ ตาย ไอสัตว์เอ้ยขอโทษนะคำหยาบด้วยนะเนาะ ตาย ลุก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  เกมนี้มันจะช้าไม่ได้เกมนี้มันจะช้าไม่ได้ ตาย เฮ้ยฟอร์มมาฟอร์มมาตอนนี้ฟอร์มมา จะตายเอาตายโอ้โหโคตรแม่น ไอ้ทางวางเป้าอย่างนิ่งเลย มาขอเอาจริงเลย โอ้โหกูเห็นมันแล้วกูเปลี่ยนปืนทำไมวะเนี่ย ให้ตายเถอะซาร่า ให้ตายเถอะอยู่ไหนวะไอ้คน ปึ๊บ นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย นี่ไงใครวางเป้านิ่งกว่ากันครับน้อง โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆ พี่ทามของเรา มีไหม โอ้โหเกือบเกือบสอง แต่มันมันมีหูฟังไงพวกเนี้ยพี่ไม่ได้ใส่หูฟังเลยเว้ยพี่ใส่หูฟังข้างเดียวโอ้กูพูดไปสามรอบแล้ว ขนาดโอ้เฮ้ยไม่ใส่แล้ว จะไม่ใส่แล้วแหละเราต้องออกบูเราต้องออกบูด้วยสโคปสองของเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ปาเนตนี่ไงเอาไปกินไอ้น้อง โอ้โหโดนไปแล้วเมื่อกี้ มันไม่ตาย กูเปลี่ยนปืนแล้วอะเดี๋ยวแม่งคนดูเบื่อ นี่ นี่ กูแพ้โอ้ยเนาะ อะไรวะเสียเซลล์เลย ไป ก็เป็นว่าสลักคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมพี่มาเปิดประสบการณ์ในการเล่น PUBG นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบายไปแล้วครับคนดู